สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้ผมพาพวกเรามายืนอยู่ที่หน้าวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีกรุงเทพนะครับ วิทยาลัยพยาบาลแห่งนี้ก็อยู่ตรง อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อยู่ก่อนถึงโรงพยาบาลเด็ก แล้วก็โรงพยาบาลราชวิถี นี่ เขาจะมีเป็น คำขวัญเขาเลยนะครับเกียรติวินัย แล้วก็ เมตตา เสียสละ นี่เป็นเหมือนคำขวัญของวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีกรุงเทพนะครับวิทยาลัยแห่งนี้ก็ผลิต พยาบาลออกมารับใช้ ประเทศ น่าจะเป็นหลายหลายหมื่นคนแล้วล่ะครับ นี่ ทาสีฟ้าๆขาวๆ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ คือสอเสือครับ เป็นของสมเด็จย่าครับ ข้างหน้าก็มีปลูก เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยสวยๆเนี่ย ส่วนด้านบนก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS วันนี้ผมมาที่นี่ มีอะไร ผมมาที่นี่พอดี มาทำธุระที่ แถวๆนี้นะครับแล้วก็พอดีมองไปฝั่งตรงข้าม เห็นมีเป็น เหมือนเต็นท์นะครับ น่าจะเป็น พวก STREET FOOD นะครับ ที่เขามาออกร้านอยู่ด้านหน้าเซนจูรี่นะครับ The Movie Plaza ว่าแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรา ไป survey กันเลยดีกว่าเนาะ พาพวกเราที่อยู่ทางบ้านไปดูพร้อมกัน ว่าเขาขายอะไรแล้วก็มีอะไรน่าสนใจนะครับ เราไปเดินดูกันนะครับ นี่กำลังเดินขึ้น สถานีรถไฟฟ้า BTS อนุสาวรีย์ชัย ซึ่งก็ อยู่ตรงหน้า วิทยาลัยพยาบาลราชชนนีกรุงเทพนี่แหละครับ ก็กว้างขวาง สะโอ โอโถงสะอาดสะอ้าน <laughs> จะบอกว่าสะโอ <laughs> นี่ อาคารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนี่อาคารสีขาวนี่ เดินมาปุ๊บ ก็จะมีลิฟต์สำหรับ คนนั่งวีลแชร์แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ มีลิฟต์สถานี BTS จะมี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปสนามเป้า นี่ แต่เป้าหมายของเราอยู่ตรงนี้นี่ ที่เขามีเขียนว่า Century Movie Plaza เนี่ยครับเป็นห้าง Century แล้วก็มีโรงหนังอยู่ข้างบน ส่วนด้านล่างก็จะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ นี่คือบรรยากาศ ในกรุงเทพนะครับ ช่วงบ่ายๆรถก็จะติดแบบนี้เลยนี่หลังคารถนะเนี่ย มันก็จะมีทางเดิน เชื่อม เข้าไปในห้างเซ็นจูรี่แบบนี้ นะครับ นี่ Century The Movies Plaza แล้วก็จะมีข้างล่างจะเขียนว่า STREET FOOD ว่าแล้วเราไปดู STREET FOOD ดีกว่าเนาะ พา ท่านผู้ชมทางบ้าน มาดูนะครับ ร้านค้าที่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าที่หมุนเวียนแหละครับคงไม่ได้ขายกัน แบบประจำถาวร คงจะเป็นแบบ เป็น รุ่นๆอ่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็น ล็อตๆไปอ่ะกี่วันกี่อาทิตย์ก็ว่าไป เขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแหละครับ แต่ไหนๆมาแถวนี้แล้วก็ ไม่อยากให้พวกเราพลาด มาดู อัปเดต STREET FOod อยู่ริมถนนเนาะ นี่หน้าห้าง เซ็นจูรี่แบบนี้ นี่ BTS อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นี่ ข้างหน้าเขาจะเขียนอย่างนี้เลย เป็น STREET FOod เข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่ ร้านแรกนี่เขาก็จะขาย เป็น เมนูส้มตำแซ่บอุบล ราคาก็จะเป็นประมาณนี้ขนมจีนถุงละ10ข้าวเหนียว10หมูกระจก15ตำสายบัวหอยแครงกุ้งสด นี่150 บาท ตำทะเล น่ากินน่ากิน ตำข้าวโพดไข่เค็ม เหลาตีนไก่หอยแครง เหลากุ้ง เขาจะเขียนอย่างนี้ ตำป่า ร้อยเดียว ทะเล ตำกุ้งสด ตำปูม้า สายบัวแซลมอน
กินหลายอย่าง
พูดถึงเราขายที่เนี่ยเราขายประจำหรือว่ามันเป็นช่วงแบบเป็นรอบๆอะครับ
อ่าประจำเลยพี่
อ๋อขายประจำเลยเหรอ
สงกรานต์เลยครับ
ถึงสงกรานต์อ๋อกี่ทีนึงกี่เดือนทีนึงกี่เดือน
ใช่ ก็ ปีหนึ่ง
อ๋อเช่าอย่างนี้เป็นปีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อยังเข้าใจว่าเหมือนกับว่ามันเป็นแบบเป็นเหมือนกับเป็นสัญญาว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
อ๋อเป็นงานแบบนั้นใช่ไหม
เออแต่ที่นี่จะขายประจำเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านเขาอยากจะมากินนี่ก็ มาก็เจอตลอดเลยเนาะ
มาเจอได้ตลอด
จนถึงเมื่อไหร่นะ
น่าจะเกือบถึงสงกรานต์เมษาแล้ว
อ๋อถึงเมษาเลยก็โอเคเนาะ
ใช่
ก็คือร้านนี้ขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
เริ่มก็ประมาณเที่ยงครับพี่
อ๋อเริ่มเที่ยง
ใช่ครับ
แล้วเก็บประมาณกี่โมงครับ
เดี๋ยวประมาณ3 ทุ่มครับ
โอเคดี
ครับ
ร้านนี้เลยร้านแรกอยู่ซ้ายมือนะ
ครับ
ชื่อร้าน แซบอุบล
แซ่บอุบลครับส้มตำยำ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่คือร้านแรก อ๋อเขาขายกันเป็นปีเกือบหลายหลายเดือนเลยเนาะอันนี้จะเป็น <laughs> ข้าวไก่อบน้ำจิ้มแจ่ว นี่ ร้านนี้ยังไม่ได้มา ส่วนร้านต่อมาก็จะเป็นข้าวไข่เจียวบุฟเฟ่ ไข่บุฟเฟ่40 บาทเพิ่มไข่10 บาทเพิ่มเครื่อง10 บาทเพิ่มข้าว10 บาท ข้าวผัดกุนเชียง ข้าวผัดแหนม โจ๊กบุฟเฟ่ ไข่เจียวทรงเครื่อง มีผัดซีอิ๊วหมูนุ่มด้วย50 บาท อิ่มๆใหญ่ๆ ไข่ดาวทรงเครื่องก๋วยจั๊บยวน มาม่าทรงเครื่อง40มาม่าผัดกะเพราแห้ง จะเป็นประมาณนี้ ร้านข้าวไข่เจียว ร้านต่อมาก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง Mango Stick Rice นี่ กะทิหอม หวานมันอร่อย ข้าวเหนียวมะม่วง นี่มะม่วงสุก เหลืองๆเลย ถูกใจนักท่องเที่ยวนักหนา นี่กิโลละ120ถ้าเป็นของก็กล่องละ60 บาท สูตรเฉพาะที่ร้าน Mango Stick Rice ขนมไทยสุดปัง ข้าวเหนียวมะม่วง ร้านต่อมาก็จะเป็น STREET FOOD เกาหลี รถเข็นไม่มาก แล้วต่อมาก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่มโซดา สับปะรดโซดาเสาวรสโซดา ลิ้นจี่โซดา เป็นกาแฟก็มี ชากาแฟ กาแฟร้อนกาแฟเย็น เอสเปรสโซ่ นี่ เป็นชาตามมือก็มีนี่ นี่ร้านกาแฟ ร้านต่อมาก็จะเป็นชาบูเสียบไม้แต่วันนี้เขาขายข้าวแกงเนาะ ดูน่ากินมากอ่ะ อันนี้เป็นแกงใต้ใช่ไหมครับ
แกงพม่า
อ๋อเป็นแกงพม่าโอ้ อ๋อเป็นเมนูพม่าเลยเหรอ
จ้ะ
โอ้ นี่แต่มันน่ากินอ่ะนี่คืออะไรอะครับ
ผักกระเจี๊ยบใส่หน่อไม้ใส่กุ้งค่ะ
อ๋อเป็นกระเจี๊ยบไอ้ที่มันเป็นเอามาจิ้มน้ำพริกเหรอ
จ้ะ
อ๋อผักกระเจี๊ยบใส่หน่อไม้ใส่กุ้ง รสชาติจะออกเผ็ดๆป่ะ
ไม่เผ็ดเราไม่ทำเผ็ด
ไม่เผ็ด อ๋อและเนี่ย
ถั่วดองค่ะ
เป็นถั่วดอง เป็นแบบว่าเป็นเอามาผัดเหรอ
จ้ะ
รสชาติเป็นยังไงครับถั่วดองเปรี้ยวๆป่ะ
เอาเปรี้ยวนิดนึง
เหรอ เราขายที่นี่เราขายจนถึงเดือนไหนอะ
ไม่ตลอดเลยค่ะ
อ๋อขายตลอดเลยคือไม่ได้แบบว่า
จ้ะ
หมดสัญญาแบบอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วย้ายใช่ไหม
ไม่
คือแม่ค้าที่อยู่ตรงนี้จะขายตลอดเลย
จ้ะ
เออก็ดีนะพูดถึงนะถ้าเกิดว่าคนที่เขาอยากจะกินอาหารพม่าเนาะ
จ้ะ
ก็สามารถมากินได้ที่นี่
จ้ะ
ไอ้นี่มันใส่
อันนี้ถั่วค่ะ
เขาเรียกแกงอะไรอะ
ถั่วเป็น คล้ายๆน้ำซุปนี่แหละแต่ว่าเป็นถั่วกับใส่ใบชะอม
อ๋อมีใบชะอมชะอมที่เขามาทอดไข่อะเนาะ
จ้ะ
เออตอนแรกผมดูผมนึกว่าเป็นแกงใต้และไอเนี่ยคือ
ไม่ใช่ อันนี้ไส้ไก่กับไข่พวงไข่ค่ะ
กับพวงไข่แล้วก็พวกกึ๋นเนาะไอ้นี่ผัดเผ็ดนี่จะเผ็ดหน่อยไหม
จ้ะ ไม่เผ็ด
จะมาใส่ขมิ้นใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อเก่งเนอะแล้วนึกว่าแกงใต้ไอ้นี่ก็คือเป็นปลา
ปลาหมอ
หมอทำอะไรเอ่ย
เป็นแกงค่ะ
อ๋อเป็นแกง
ระวังนะครับ
ได้ครับเอาเดี๋ยวผมหลบก่อน โอ้น่ากินมากเลยอะ และอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกหมูอะไรครับเนี่ย
หมู คล้ายๆหมูหวานค่ะแต่ว่าไม่หวานนะครับ
อ๋อเค็มๆป่ะ
ไม่เค็มรสชาติพอดีพอดี
อ๋อรสชาติพอดีพอดี
อาหารพม่าเป็นรสชาติพอดี
อ๋อนี่ไงถ้าเห็นได้อย่างเงี้ยน่าจะใช่เลยนะมะเขือยาวนะ อันนี้ก็เรียกผัดมะเขือยาว
จ้ะ
อันนี้ปลา
ไปอยู่ข้างใน เอาให้ไป
อันนี้ก็เรียกกุ้งอะไรอ่ะ
กุ้งตัวเล็กคล้ายๆผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดเนาะเผ็ดเผ็ดหน่อย
อ๋อออกเผ็ดนิดนึง
โอเคมีมัสมั่นด้วย นี่ ขอบคุณนะครับ <laughs> นี่อาหารพม่าเอามีอาหารพม่าขายด้วย โอ้ ต่อมาก็จะเป็น นี่น้ำมะพร้าวเป็น น้ำผลไม้ นี่ก็มีโรตี นี่มีโรตี นี่มีโรตีแบบนี้ก็มี นี่ราดช็อกโกแลตก็มี โรตีกล้วยหอมโรตีชีส น่ากินมาก นี่ มีพวก กาแฟด้วยใช่ไหมโอ้ นี่ไง นี่ แล้วก็จะมีไก่ทอด ทอดกันใหม่ๆ แล้วก็จะมีส้มตำ เจฟฟี่แซ่บนัว นี่ก็เป็นส้มตำเจ้าหนึ่ง มีตำป่า แล้วก็มีร้าน อะไรอ่ะอ๋อ เป็นอาหารแบบ เขาเรียกประเภทอะไรอ่ะ House Paradise เป็นเหมือนอาหารต่างประเทศอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น โอ้มีอาหารพื้นเมืองเต็มเลยเนอะ นี่ก็จะเป็นแซ่บเวอร์ร้านกะเพรา
อะไร
หมูสับ
เจ๊เนี่ยเอาอันที่มือจับมันมาก่อนดิ ในถุงมันละสองอันนั่นน่ะ
แกงกะหรี่ ไอ้แกงพะแนง
ทำได้นะคะ เดี๋ยวค่อยลงไปซื้อให้
ไออันมือจับอ่ะเอาไว้ไปโหลดของ
พะแนงหมูพะแนงไก่
ให้เอาไว้มาโหลดของมือจับอ่ะ
อ๋อที่นี่เขาก็ขายกันประจำเลยเนอะ
ขายทุกวันค่ะ
อ๋อไม่ได้แบบขายแล้วก็หยุดแล้วก็ย้ายไปอย่างงี้ไม่
ไม่ค่ะ
โอ้เราอยู่ประจำเนอะ
ใช่ค่ะ
เออดีอ่ะ คนที่เขาอยากกินเขาก็มาเขาก็เจอเนอะ
ใช่ค่ะ ส่วนมากลูกค้าประจำเยอะ
เออเห็นไหมล่ะ นี่ขายทุกวันเลยเริ่มกินได้ตั้งแต่กี่โมงครับ
11 โมงค่ะ
ขายจนถึง3 ทุ่มป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคนี่ร้านกะเพราแซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ค่ะ
โอ้โหน่ากินมากเลยอ่ะ พ่อครัวเขากำลังง่วนอยู่ข้างหลังนั่นแหละ พ่อครัวก็หุ่นดีนะพ่อครัวเนอะ ไม่รู้กินข้าวกินปลาเขาบ้างวะเนี่ย
กินค่ะ
โดน
วันละมื้อ
แม่ครัวใช้แรงงานน่าดู
วันละมื้อพี่
เหรอเก่งมากเก่งมาก
เช้าเที่ยงเย็นรวมกันเลยค่ะ
ทำตัวน่ารักมากไม่ดื้อไม่สนดื้อป่ะ
ไม่ดื้อค่ะไม่กล้าดื้อ
เก่งมากเลย <laughs> ดื้อแล้วโดนนะ <laughs> นี่
เรามีในแก๊ปด้วยนะครับ
<laughs>
ทำแก๊ปพร้อมนะครับ
เก่งมาก ขยันขยัน
น้ำก็สั่งได้นะคะ ร้านเดียวกันค่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ขายน้ำด้วย นี่ก็ขายเซรามิก